มะระจีนอีกแล้วค่ะ บอกเลยค่ะว่าดกมากดกแบบทานไม่ไหวเลย เริ่มต้นเราก็ซื้อเมล็ดพันธุ์ธรรมดาเป็นของแบรนด์เจียไตนะคะ ดูแลแค่ฉีดน้ำส้มควันไม้เป็นประจำ ติดผลดีมากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเคลียร์แปลงปลูกผักกันหน่อยค่ะ ถอนหญ้าเคลียร์หญ้าออก แล้วก็เตรียมปรุงดินสำหรับปลูกผักใหม่กันต่อค่ะ ในถังนี้คือปุ๋ยยูเรียน้ำที่เราหมักจากถั่วเหลืองกับเปลือกสับปะรดไว้ค่ะทำไว้ครั้งเดียวนี้ใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ เวลาที่เราเอาไปใช้รดพืชผักนะคะ พืชผักจะใบเขียวมากๆ และที่สำคัญคือประหยัดต้นทุนได้เยอะมากๆเลยค่ะ เวลาที่เอาไปใช้เรามักจะใช้ร่วมกับน้ำส้มควันไม้ไปด้วยเลยค่ะ เพราะในตัวน้ำส้มควันไม้เขาจะสามารถช่วยกำจัดเชื้อราได้ดีค่ะ ใช้ในการหมักดินสำหรับเตรียมแปลงปลูกแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไหนๆวันนี้ก็ใช้น้ำส้มควันไม้แล้ว ก็มาฉีดน้ำส้มควันไม้ให้ผักอื่นๆไปด้วยเลยค่ะ อัตราส่วนการใช้เราจะใช้ 5 ซีซีต่อน้ำเปล่า 1 ลิตรค่ะ ถ้าใครมีสารจับใบอยู่เราแนะนำให้ผสมสารจับใบไปด้วยจะดีมากเลยค่ะ วิธีฉีดพ่นก็ฉีดพ่นให้ทั่วทั้งหน้าใบหลังใบเลยค่ะ แนะนำให้ฉีดพ่นช่วงเย็นนะคะ จะเห็นผลได้ดีมากๆ แต่ถ้าใครไม่สะดวกช่วงเย็นเป็นช่วงเช้าก็ได้ค่ะ น้ำส้มควันไม้เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกนะคะ ไม่มีส่วนผสมของสารเคมีเลย แล้วน้ำส้มควันไม้ของเราเราผลิตเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ แล้วฉีดได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัวผักทานใบ หรือแม้แต่ไม้ดอกไม้ประดับ พืชผลทางการเกษตรต่างๆ สามารถฉีดได้หมดเลยค่ะ